สวัสดีครับวันนี้มีร้านอาหารไทยที่ไม่ธรรมดามาให้ชมกันนะครับเมื่อก่อนร้านนี้จะเป็นร้านลับนะเพราะว่าเขาแอบมาเปิดในบ้านทรงไทยครับอยู่ในเขตชุมชนที่ทำเลไม่ได้แบบอยู่ย่านเศรษฐกิจหรือว่ามีคนพลุกพล่านอะไรเลยกว่าจะมีคนมาเจอแล้วก็บอกกันปากต่อปากเนี่ยก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับจนตอนนี้โด่งดังแล้วครับดารานักชิมยังต้องมากินที่นี่เลยร้านนี้ชื่อร้านเชฟยิสนะครับจะตั้งอยู่ที่ซอยราชพัฒนา 15 แยก 2 หรือว่าซอยมิสทีนนะครับที่จอดรถมีก่อนถึงร้านนะครับจะมีป้ายบอกจอดหน้าบ้านหลังนี้ได้เลยหรือว่าทางเข้าหลังร้านก็มีที่จอดกว้างๆเลยนะครับมุมหน้าร้านนี่ก็จะเป็นจุดที่ทุกคนต้องมาถ่ายรูปกันก่อนเพราะว่ามันสวยมากนะครับที่นี่เป็นร้านอาหารไทยอิตาเลียนฮาลาลด้วยนะครับเชฟยิสก็จะเป็นเชฟที่โปรไฟล์ไม่ธรรมดาหน้าตาอาจจะหล่อเหลาแบบคนอาหรับแต่ว่าทำอาหารไทยได้ดีเลยครับอาหารอิตาเลียนก็ทำได้อาหารอาหรับนี่ทำแบบว่ารสชาติถูกปากคนไทยเลยเชฟถนัดมากนะครับเคยทำงานอยู่ในโรงแรมในต่างประเทศนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็มาเปิดร้านอาหารที่ไทยที่นำเอาเรือนไทยมาทาสีดำนะครับให้มันดูมีความโมเดิร์นแล้วก็ตกแต่งด้วยอะไรที่เป็นแบบไทยๆนะครับเป็นร้านอาหารไทยที่เท่มากๆร้านหนึ่งเลยมันดูสวยดูขลังแล้วก็ไม่แออัดด้วยนะครับมีห้องละหมาดด้วยใต้ถุนเรือนก็จะทำเป็นห้องอาหารติดแอร์เย็นสบายนะครับขึ้นไปข้างบนก็นั่งได้นะครับข้างบนก็สวยมาดูอาหารกันบ้างดีกว่าอาหารไทยที่นี่มีครบทั้ง4ภาคเลยครับเป็นฮาลาลแล้วก็เป็นรสชาติที่จัดจ้านถูกปากคนไทยนะครับแต่อยากจะให้มาดูพิซซ่ากันก่อนพิซซ่าที่นี่อร่อยนะครับเป็นพิซซ่าแป้งสดกระบวนการก็จะเริ่มตั้งแต่นวดแป้งคลึงแป้งได้แผ่นบางๆแบบนี้แล้วก็ทาซอสพิซซ่าสูตรเฉพาะของร้านลงไปนะครับเป็นมะเขือเทศแล้วก็สมุนไพรต่างๆโรยชีสลงไปพวกแป้งพวกชีสต่างๆนี่ใช้ของนำเข้าทั้งหมดนะครับพิซซ่าที่นี่ก็จะพรีเมียมนิดนึงจากนั้นก็ใส่หน้าลงไปครับเป็นหน้ากะเพราเนื้ออันนี้น่าสนใจมากไม่เคยกินเลยแต่เดี๋ยวต้องลองว่ามันจะเข้ากันไหมหลังจากนั้นก็จะอบออกมาหน้าตาก็จะน่ากินใช้ได้เลยนะครับโรยด้วยกะเพรากรอบปิดท้ายแล้วก็พร้อมเสิร์ฟครับโอ้โหน่ากินมากฝรั่งเห็นนี่ต้องร้องว้าวแน่นอนครับตัวแป้งมีทั้งความกรอบและความนุ่มบางสไตล์อิตาเลียนเลยนะครับส่วนหน้ากะเพราเนี่ยก็เป็นกะเพรารสชาติไทยแท้เลยมีความเผ็ดหอมพริกขี้หนูแล้วก็หอมกะเพรามีชีสมาช่วยทำให้รสชาติมันเชื่อมเข้าด้วยกันได้แล้วก็ช่วยเพิ่มความอร่อยให้กับพิซซ่าชิ้นนี้นะครับพิซซ่ากะเพราเนื้อถาดนี้ราคา279 บาทต่อมาเป็นสปาเกตตี้ผัดพริกแห้งเชฟได้นำพริกแห้งกระเทียมลงไปผัดกับเส้นสปาเกตตี้นะครับมีเห็ดแล้วก็มะเขือเทศด้วยผัดด้วยไฟแรงเนื้อ ribeye เอามาย่างแบบ medium แล้วก็วาง top ลงไปโรยพาร์เมซานชีสนะครับรสชาติเผ็ดเบาๆหอมพริกแห้งเนื้อก็นุ่มดีครับต่อมาจานนี้เป็นสลัดเชฟยิสนะครับราคา169 บาทมีผักสดมีไข่ต้มแล้วก็เป็นแป้งกรอบๆนะครับน้ำสลัดก็จะมีความหวานๆนัวๆรสไม่จัดแต่จะมีกลิ่นหอมของเครื่องเทศต่อมาเป็นปลากระพงนึ่งมะนาวครับราคา450 บาทนอกจากปลาที่สดแล้วรสชาติความแซ่บของน้ำราดปลากระพงที่นี่ก็ไม่แพ้ใครครับใช้พริกขี้หนูสวนที่ให้ความเผ็ดหอมแล้วก็มีความเปรี้ยวจากมะนาวแท้พริกกระเทียมเนี่ยจะต้องเคี้ยวเจอนะครับเชฟก็จะใช้สับเอาไม่ได้ใช้ปั่นจนละเอียดไปหมดครับต่อมาเป็นพล่ากุ้งแม่น้ำเอากุ้งไปย่างนิดนึงแล้วก็ทำเครื่องพล่าแบบไทยโบราณที่จะมีน้ำพริกเผามีกะทินะครับแล้วก็สมุนไพรไทยต่างๆจานนี้360 บาทครับต่อมาจานนี้เป็นยำส้มโอนะครับเป็นยำผลไม้แบบไทยๆเหมาะสำหรับหน้าร้อนมากใส่กุ้งแห้งมะพร้าวคั่วยำกับน้ำปลาหวานความเปรี้ยวอมหวานได้มาจากส้มโอแล้วก็มีความหอมมันจากมะพร้าวคั่วและกุ้งแห้งด้วยแล้วก็มีกุ้งสดด้วยนะครับยำส้มโอกุ้งสดราคา 129 บาทครับต่อมาเป็นลาบเนื้อครับเสิร์ฟมาเป็นเซตพร้อมข้าวเหนียวและผักสดรสชาติเป็นลาบแบบทางเหนือแต่ว่ารสจัดนะครับแล้วก็มีกลิ่นเครื่องเทศมะแขว่นเบาๆชุดนี้120 บาทแล้วก็ในลูกมะพร้าวนี้ครับเป็นห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนข้างในจะเป็นกุ้งหมึกหอยเอาไปผัดกับพริกแกงใส่ไข่ใส่กะทิเสิร์ฟในลูกมะพร้าวพร้อมเนื้อมะพร้าวอ่อนกินด้วยกันแล้วเข้ากันมากครับต่อมาจานนี้เป็นส้มตำปูนิ่มทอดครับเป็นส้มตำเส้นกรอบนะครับเอามะละกอไปชุบแป้งแล้วก็ทอดเสิร์ฟกับน้ำส้มตำไทยรสชาติเปรี้ยวหวานวิธีการกินเทแล้วก็คลุกๆแบบนี้ได้เลยครับปูนิ่มทอดก็กินได้ทั้งตัวกินกับส้มตำแล้วมันดีมากครับแล้วก็จะมีกุ้งเผาอยุธยาด้วยครับราคา 499 บาทมี 4 ตัวเป็นกุ้งเผาผ่าหลังนะครับเสิร์ฟกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆทางใต้ก็มีเนื้อฮ้องนะครับรสชาติตามแบบฉบับภูเก็ตเลยครับเนื้อนุ่มมากปกติเป็นหมูฮ้องนะครับที่นี่เขาดัดแปลงมาใช้เนื้อมาทำก็รสชาติเค็มหวานกลมกล่อมปิดท้ายด้วยของหวานเป็นคาราเมลคัสตาร์ดครับราคา 119 บาทแล้วก็จะมีเทรามิสุของหวานสไตล์อิตาลีที่นุ่มหอมละมุนมากๆราคา 149 บาทนะครับกินอิ่มแล้วก็สามารถเดินเล่นถ่ายรูปได้หน้าร้านก็จะเป็นคลองนะครับถ้าเชฟว่างๆก็อย่าลืมถ่ายรูปคู่กับเชฟได้นะครับเชฟบริการดีเป็นกันเองมากรับรองมาครั้งแรกแล้วต้องมีครั้งที่ 2 ที่ 3 ตามมาแน่นอนครับร้านเชฟยิสเปิดทุกวันนะครับจันทร์ถึงพฤหัสเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 2 ทุ่มครึ่งส่วนศุกร์ถึงอาทิตย์เปิดตั้งแต่ 10 โมงครึ่งถึง 3 ทุ่มครับพิกัดเบอร์โทรและรายละเอียดดูเพิ่มเติมได้ในคอมเมนต์ครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ